พาคุณผู้ชมมาที่เมืองนีสประเทศฝรั่งเศสนะครับวันพรุ่งนี้ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก คู่สำคัญนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างอังกฤษและไอซ์แลนด์เนี่ยจะลงทำการแข่งขันที่เมืองนีสแห่งนี้นะครับซึ่งในช่วงตั้งแต่ค่ำคืนก่อนที่จะถึงวันทำการแข่งขันเนี่ยก็คึกคักมีแฟนบอลทั้งสองทีมนั้นเดินเตะๆไปตลอดทั่วทั้งเมืองนะครับเวลาตอนนี้เนี่ยประมาณตีหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังเห็นได้ว่ายังมีแฟนบอลนั้นหลั่งไหลกันเข้ามาในเมืองบางคนก็ไปที่แฟนโซนบางคนก็เดินทางไปรวมตัวกันอยู่ตามผับตามบาร์ต่างๆเพื่อติดตามฟุตบอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ผมได้คุยกับแฟนบอลของทั้งสองทีมครับแน่นอนต่างก็มั่นใจว่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมไปพบกับฝรั่งเศสชาติเจ้าภาพได้แต่ว่าผมได้คุยกับแฟนบอลอังกฤษเป็นพิเศษนะครับพวกเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เห็นภาพแฟนบอลอังกฤษนั้นเกี่ยวข้องกับความรุนแรงหรือว่าฮูลิแกนนั้นเกิดขึ้นจากแฟนบอลฝั่งตรงข้ามมากกว่าแล้วก็มั่นใจนะครับวันพรุ่งนี้พวกเขาจะผูกมิตรกับแฟนบอลของไอซ์แลนด์และจะไม่มีภาพความรุนแรงปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนครับ
Iceland will win tomorrow. Uh, doesn't sound too good, but yes. <laughs>
For most Icelander, Icelanders, the English national team is their second team they follow, and if they win, we will support, support them, or, I, or at least I will.
They're gonna win three nil against Iceland and five nil against France. That's my prediction.
พรุ่งนี้ทั้งสองทีมจะเล่นในนัดสุดท้ายนะครับซึ่งหลังจากคู่นี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นกันว่าแปดทีมสุดท้ายในยูโร สองพันสิบหก นั้นเป็นใครกันบ้าง ซึ่งก็ต้องรอติดตามนะครับว่าทีมชาติอังกฤษทีมขวัญใจชาวไทยจะสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้หรือเปล่าหรือว่าทีมชาติไอซ์แลนด์ซึ่งเป็นขวัญใจของคนทั้งโลกเนื่องจากว่าเป็นทีมรองบอลที่ทำผลงานได้ดีเนี่ยจะสามารถพลิกล็อกเอาชนะทีมชาติอังกฤษได้หรือไม่ครับ Noppatjak Attanon เนชั่นทีวีรายงานจากเมืองนิสประเทศฝรั่งเศส